แล้วถ้าคลิกขวามันจะงัดขึ้น งัดขึ้นฟ้า
อืม
เราต้องเอาคาตานะ ถ้าจะงัด
ผมเกิดมาตรงของ ผมได้ธนูอะธนูหรืออะไรเออธนู ไม่ดีเลย การดาบ
ได้ดาบละ
ธนูสองอันเลยวะ จะเจอตัวตอนนี้เลย คือปืน สวย ได้ดาบอยู่ เป็นดาบขาว เงียบจังวะแถวนี้
What?
สวย ได้ของนี่ของประดับ
ทำไมเกาะทองมันไม่ไม่เห็นมีของเยอะเลยวะ
อืม คนมันคนเล่นกันแล้วอะ
แม่งกดผิดที่ ไงของทอง เฮ้ยผมได้คาตานะทอง
ใช่เลย
เออ
สวย ผมยังของขาวของนี่อยู่เลยเนี่ย น่าจะมีของทองที่เดียวที่เนี่ย
ได้เกาะทองด้วย
ใช่หรือ
ใช่
เกิน
อย่างปุกเฮ้ยได้เกาะม่วง
ไหน เกาะม่วงเหรอ
ใช่
แล้วอะไรทอง
เฮ้ย เจอมีด โอ้โหเฮียอย่างสวยมีดม่วง
ผมยังของขาวเลย
เฮ้ยมีตัว
ไอ้ตรงผม แม่งหายตัวไปแล้ว นี่ไง แม่งกัน
Why am I the only one
เฮ้ยมันจะตายแล้ว
ตรงเนี้ยตรงผมเนี่ย
มันหนีป่ะมันหนีป่ะ
ไอ้ไอ้ไงเจอสเต็ปเจอสเต็ปพี่ไหมน้องกันเหรอกันกันเหรอจ๊ะตายหนึ่ง
ตายดิครับ ตายดิครับ
ต้อม
โอ้ผมตายละ
ตรงผมมี ผมมีสองว่ะ ผมได้ยินเสียงอยู่ มันไปเกิดแล้วด้วย
เดี๋ยวผมไปหา เดี๋ยวผมไปหา
เดี๋ยว
ผมฆ่าได้ตัวหนึ่งละ
ผมว่ามันเกิดแล้วที่เกิดใกล้ๆเนี่ย โอ้ยเก็บของ
เฮ้ย รอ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 พี่พี่รอรอ
About time things
ผมว่ามันต้องกด
ได้เกาะม่วง
started going my way.
ผมว่ามันเกิดตรงนี้
มันไม่กล้าเกิดอ่ะ งั้นถ้าเราอยู่เนี่ย ขนมีดรอเลย
Oh yeah, that looks good.
มีอะไรม่วงไหม ผมหาของเนี่ย ขาดของจัด
ผมมี มีดม่วงกับกระบี่ม่วง
ไม่เป็นไร
นี่ไงสีทอง กล่องทองเปิดยัง
ไหน
เนี่ย
ยัง
ยังไม่มีใครเปิด มีหอก
นะ
มีหอกทอง มีมีดใหญ่
ไหนหอกทอง
เอาปะ
มาดิ
เนี่ย
สักอันหนึ่งก็ยังดี
Anchors away.
หมอกม่วงไม่ใช่เหรอ
เออหมอกม่วง
หอก ที่ผมฆ่ามันไปเมื่อกี้ เอาปืนไปดีกว่ามั้ง ไปเฮ้ยมีคนยิงกัน
เฮ้ยมีคนยิงปืน โอ้โหสนั่นเลย
ผมเห็นแล้ว มาดิ มาดิ
เห็นแล้ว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 
มาดิ มาดิ มาดิน้อง ไปเข้าไป
สองตัวไปไปลอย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 
The shadow will shortly begin to spread.
ผมมาแล้ว
มาแล้ว ครับ
Cry havoc and let loose the sea dogs of war.
ว้าจบป้า
Let the booze flow!
แตก มาดิ รู้จัก นินจานารุ โตะไหมจ๊ะน้อง
We're still friends, right?
ไปนั่งในน้ำ
มันหนี
หนีไม่ได้หรอกผมปะอยู่ นี่ไง นี่หนีเหรอหนี
Told you,
เพื่อนมาปะ ผม
this is
อ่า
ได้ยินเสียง
mine.
เรียบร้อย
You're just sinking.
ไม่ไม่ไม่ยังยัง ยังยังไม่มีใครมา
มีอะไรบ้าง
จุดเกิดอยู่ตรงนี้แหละ
ไป สวย ซ่อมปืน
Now we can cause trouble.
เฮ้ย อะไรฟ้าวะ อ๋อ ปืนเหรอ ถึงว่ามันยิงอะไรเมื่อกี้
Oh yeah, that looks good.
จุดเกิดอยู่ตรงเนี้ย
วงมาแล้วต้อง
ไม่เราอยู่ในวง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเกิดปะ แสงแสดง
เฮ้ยจะมีผมว่าเหมือนจะมีคนเกิดเลยว่ะ
ใช่ ผมได้ยินเสียง
มันเป็นประกายไฟอ่ะ
ปะ หาคนดีกว่า
โอ้โหสี่สิบเอ็ดตัวตึงเปี้ย
ใส่ใส่กระเป๋า ผมยังไม่ได้ระเบิดท่าไม่ตายเลยเนี่ย เฮ้ยมีกล่อง กล่องทอง ขอของทองหน่อยเถอะ วิ่งจะถึงกันละอีกนิดเดียว วิ่งช้าเหมือนกันเนี่ยบางทีอะ เฮ้ยกระบอง
What?
สวย ดาบม่วงต้อมเฮ้ยปืนม่วงด้วย มาดิ
ผมผมได้ม่วงครบละตอนเนี้ย พร้อมปะทะ
ของผมพร้อมจัดเลยถ้าไปโดนเปิดก่อนนะ
ผมเก็บปืนไว้ดีกว่า เดี๋ยวแม่งเอามายิงเรา
<laughs> ดีกระบองอ่ะผมได้กระบองทองเยอะว่ะ
โอ้จุดเกิดเยอะจังวะ
มาดิ ใช่ระวังนะ แม่งแอบ ผมอยากได้ที่ยิงปืนอีกอ่ะผมต้องใช้บ่อยเลย ที่ยิงมีไหม
พี่ปืนแบบไหน มีผมมีห้าอันเอง
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
บ้องไอ้ซิงอะ
ใช่ใช่สลิง ยิงปักตัว เดี๋ยวซุ่มข้างบนก่อนดีกว่า
มันเรียกว่าอะไรวะรูทหรืออะไรสักอย่าง คูด ในเกมอะ
เฮ้ย หนึ่งลองดูก่อน
เดี๋ยวผมสับปืนรอเลย เจอ sniper
ยังไม่เห็น ตอนนี้ยังไม่เห็นใคร
sniper ก็แรงนะ เดี๋ยวทดสอบปืนกัน ดูดิ
นกวิ่งเลยตอม
ไอ้เหี้ยนกตื่นเนี่ย เออว่ะ ยิงปืนแม่งนกแตกเลยอะ
ไม่เห็นใคร
อยู่อยู่อยู่บนฟ้าเสียงลมโคตรแรงอะ
เฮ้ยต้อมผมเห็นกล่องทองว่ะเดี๋ยวเปิดก่อน
ไปดิ
About time things started going my way.
เกาะม่วงเกาะ ม่วง
ได้แล้ว
เฮ้ยผมได้ยินเสียงวิ่งว่ะ เอ้าอะไรทองวะน่ะเมื่อกี้
ไอ้ ลูกแก้ว
ผมว่าใกล้ได้เจอคนแล้วต้อง
นี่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  อันอันอันที่ดึงอะสลิงอะ
กำลังไป มังกรเนาะ แถวนี้สู้ยากเนี่ยแม่งแคบ หามุมสว่างสว่าง
อยู่นอกวงวะไปเข้าวงแล้ว เสียงวิ่งโคตรดัง
The Lord of the Ring นี่ชัด
เสียงวิ่งแจ๊ะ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 เนี่ย
อืม ป่ะ ไม่เจอใครเลยวะ ไหนหมด นู่นจุดเกิดอะ
ผมว่ามันไม่น่ามีใครเกิดแล้วเพราะมันเกิดไม่ได้ละ
ใช่
ดอกบัวหายแล้ว
ว่ามีตัวซุ่มบนต้นไม้นะ
เจอของทองบ้างวะ
กระบองเสียอย่างเดียวระยะมันสั้นว่ะ แถวนี้มันเงียบจังวะ ได้ยินเสียงวิ่งไหม
ผมใส่รูน เฮ้ย
ได้ยินไหม
เสียงตีน เราหรือเปล่า
ยุบยับยุบยับเลย ในบ้านเปล่า
The shadow will shortly begin to spread.
ระฆัง
ผมบนหลังคาก่อน
ปะเข้าวงอะตอม วงแรงด้วยนะ
The shadow thickens.
เออแรงจริง
ไม่เจอคนเหรอคนเหลือยี่สิบเก้าคนอะ เยอะอยู่นะ วงท้ายนี่วงบวกกันละนาวเลยเนี่ย ไม่มีนุ่นด้วยแถวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวกล่องทอง
ได้อะไรไหม
อืม
เฮ้ยต้อม
อะไร คือตัว
ไม่แน่ใจ เมื่อกี้เหมือนในป่าแต่ไม่น่าใช่มั้งหลอน เฮ้ยกล่องทอง มีดาบฟ้า มัวใกล้เจอคนแล้วล่ะ วงเริ่มสั้นแล้วเนี่ย คนยี่สิบหกเหรอ
แถบเราไม่มีคนเลยว่ะ
เนี่ยมันคิวกันแล้วน่ะ ฆ่าตรงไหนวะน่ะ มาดิ พร้อมบวกมากเลยตอนนี้ เจอวิชาไหหลำ ต้อมตรงนี้มีดอกบัวเฮ้ยมีกล่องทองด้วยว่ะ
About time things started going my way.
ดาบม่วง ดาบใหญ่ม่วง แต่ผมเอามาแล้ว มีหอก หอกม่วงกันไป
ผมเอาหอก
ผมว่าเดี๋ยวมันก็มาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย หาที่ดีกว่า กลัวโดนลุมมาเดี๋ย
เฮ้ยเสียงเดซโซนมา
ใช่
จุดเกิดโคตรเยอะ ไปดีกว่าปะ มีตัวข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีตัวข้างหน้าพี่
ไปดิไปดิ
ยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
ไปดิแจมเดี๋ยวนะ
เนี่ยเนี่ย
กำลังวิ่งไป
ไอ้เชี่ยมันใช้ skin อยู่
รอแป๊บนึงรอก่อน
เฮ้ยเอาปืนยิงมันไหม
มีคนยิงมาต้อม
เฮ้ยเดี๋ยวผมสับปืนก่อน
เดี๋ยว
เฮ้ยผมยิงมันได้
มันอยู่ไหน
นี่ไง
เดี๋ยวผมเข้าไประยะประชิดเอง
เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายนี่มันตายผมยิงตายไอ้เหี้ย
ผมแฝงล่างก่อน มาแล้ว
Now that's a ride!
มาแล้วจ้า
Hey,
ต้อมยิง มัน
why am I the only one attacking?
สวยตายหนึ่ง ตัวนึง
ไป
นี่
Cry havoc and let loose the sea dogs of war.
ล่วงอะดิ มึง
ไม่ต้องมีตรงนี้
อยู่ตรงผม
ตรงผมมี ตายไปอีกหนึ่ง
No hard feelings, friend.
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเจอผมวิชานาโตะไปดินี่ไงนี่นี่มันอยู่ข้างบนเห็นปะ
นี่นี่อยู่ตรงนี้
สวย แตกจะหนี
The shadow soon.
หนีไม่ได้หรอก
สวย
หนีไม่ได้หรอก
Better not miss.
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
Now we can cause trouble.
เอาเลยเฮ้ยมันล็อกล็อกล็อกตันเหรอตันเหรอตันมีตัวหนึ่งต้อมต้อมมีตัวหนึ่งมาไอ้นี่จะหนี
เฮ้ยสตัน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บผมสตัน
สตันเหมือนกันเฮ้ยมันจะเอาผม
เอ๊ะไหน
สวยต้อม
We're still friends, right?
นี่ต้อมยาก่อนมาอีกตัวไม่มีซ่อมเกาะว่ะ
ไหนไหน
The shadow spreads.
Oh yeah,
เฮ้ยมีตัวยิงต้อม
ผมยิงผมยิง
that looks good.
มีตัวนึงนี่ไง
มันล่วงแล้ว
นี่ผมเนี่ยควันมันอยู่เนี่ย
นี่ตรงผมเต็มเลยจีน
อ๋อต่อ เลยตายแล้วตายแล้วตรง
No hard feelings, friend.
นี้ตายแล้ว ไหนผมลังไปมาแล้ว
ตาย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 หมดตายหมด
มีตัวนึงน่ะ
ตัวหนึ่ง
ยิงปักไม่ถึงว่ะมาแล้ว
Back to your filthy
สวย
เอ้าเป็นไงล่ะหมดตี้หมด
soil, landlubber.
สอง
ไปดิครับ
Oh yeah,
โอ้โหสุดยอด
that looks good.
ซ่อมเกาะก่อนระวังคนหลอยนะ
Nice and strong.
ไปเก็บของ
แม่งโคตรมันอะตอนเนี้ย
ดาบใหญ่ม่วงนั่นเลยเดี๋ยวโดนหลอยวะเก็บศพข้างบนอะที่ยิงหมูหมดวะต้อม
ดูเต็มเลยเนี่ยในศพอะ
อุ้ยมีคนยิงผมเชี่ยมีคนยิงผม
เก็บอะ เออได้ยินอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
มันรอมันรอมันรอดัก
Like that hangover never happened.
ผมต้องการที่ยิงมากเลยตอนเนี้ยอยู่ไหน
โอ้โหในศพเต็มเลยที่เป็นเหมือนไมโครโฟนอะที่ยิงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวศพไหนศพไหนโอ้โหวงมาวะไป
ไป
เฮ้ยมันยิงผมอะจากไหนไม่รู้
ศพข้างล่างเต็ม
ต้องมีกี่อันนะ
ผมมีหกอันนี่นี่ศพอีกอันเจอ sniper ยิงโอ้โห
ใช่ดิ
แรง
หลบอยู่บนต้นไม้อะเชื่อผมเลย
ผมว่ามันต้องเฮ้ยได้โซนลงข้างหน้าเราเนี่ย
ที่ยิงไม่มีว่ะ
เยอะ
งอกแล้วที่ยิงไม่มีผมไม่พิ้วเลยเนี่ย
เฮ้ยมีตัวพี่เบียน
ไหน
สองตัวเห็นไหมข้างหน้าน่ะอยู่บนหลังคาตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ที่ยิงไม่มีด้วย ต้อมมีที่ยิงกี่อันนะ
นี่นี่ข้างในมันข้างในมาเอานี่นี่ที่ยิงอ่ะเห็นไหมน่ะ
เห็นละได้สามอันนึงวะ กี้มันวิ่งไปไหนอะ โดนเลสโซนลงด้วยนะ
เออแล้วมันวิ่งเข้าเทสโซนวะ
เฮ้ยเหลือสี่คนเหลือแค่มันกับเรา
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมองหามันก่อน ระวังโดนหล่อยนะต้อม ไปคู่อะ ผมอันติจะมาแล้วเก้าสิบเจ็ดละ
นี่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 ตัวนี้ตัวนี้
Free loot is my favorite.
สลิง
อยู่ไหน
Ah! Let the booze flow!
มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยไม่ใช่
The shadow will shortly begin to spread.
เอาที่
ตกใจหมด
เอาที่ยิงก่อน
มันอยู่บนหลังคาเห็นไหมนะยิงปืนอยู่
เอาดิ ผมเห็นแล้ว ผมปักมันละ สวย แปลงร่างแล้วไป
Woo! Now that's a ride!
เอาดิ เอาดิเอาดิ มันกันมาต้อม เฮ้ยฟันแรง ฟันแรงอยู่โอ้โหเจอนี่ต้อมแรงชิบหาย ไหวไหมน่ะ ผมเกิดไม่ได้ละ
โอ้โหไม่ไหววะ
แรงอ่ะ
You'd be more interesting.
ใช้วุธไหลวะน่ะ ยังแรงอ่ะ
ปืนเลย